ตอนที่ 102 หมื่นต้านพิษ 3 ตอนนี้มีเพียงขั้นตอนเดียวที่เหลืออยู่ และเจี้ยนเฉินก็จะสามารถสร้างหมื่นต้านพิษได้ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเช่นกัน ไม่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้ ณ จุดนี้เจี้ยนเฉินได้รวบรวมทุกส่วนที่สำคัญที่สุดของเลือดอสรพิษทองริ้วเงิน เขารวบรวมมันไว้ในถุงน้ำดีเพื่อสร้างสารตัวใหม่ สารตัวใหม่คือสิ่งที่จะต่อต้านพิษและเลือดของอสรพิษทองริ้วเงินรวมกัน ตามเนื้อหาของหนังสือเจี้ยนเฉินจำเป็นต้องดูดซับสารต้านพิษและเลือดเข้าสู่ร่างกายของเขาเอง และเมื่อเขาได้หลอมรวมเข้ากับร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์แล้วเขาก็จะได้รับหมื่นต้านพิษ ตราบใดที่สารถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแล้ว เลือดของเจี้ยนเฉินก็จะทำหน้าที่ล้างพิษ ไม่เพียงแค่นั้นแต่ร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อเลือดหมุนเวียนไปทั่วร่างกาย หลังจากเวลาผ่านไปร่างกายจะทนต่อพิษและเพิ่มความต้านทานพิษที่อ่อนกว่าโดยไม่ต้องกลัวอันตราย เจี้ยนเฉินลุกขึ้นยืนอย่างเคร่งเครียด นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเช่นเดียวกันมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะสารต้านพิษจะรวมอยู่ในร่างกายของเขาหากถุงน้ำดีของอสรพิษยังปรากฏอยู่ หากไม่มีถุงน้ำดีแล้วสารจะกระจายไปอย่างไร้ประโยชน์ ก่อนที่เขาจะสามารถย่อยถุงน้ำดีของอสรพิษ เขาจะต้องดูดซึมสารต้านพิษในกระแสเลือดของเขา เจี้ยนเฉินสงบลงและเริ่มควบคุมสารรอบตัวเขา อย่างไรก็ตามเมื่อสารออกจากถุงน้ำดีจึงมีสิ่งดึงดูดแปลกใหม่เกิดขึ้นและเริ่มดึงสารที่เจี้ยนเฉินพยายามควบคุม เจี้ยนเฉินกัดริมฝีปากของตัวเองขณะที่เขาพยายามพุ่งสมาธิไปกับการควบคุม แม้ว่าเจี้ยนเฉินยังอ่อนแออยู่ แต่จิตวิญญาณของเขานั้นแข็งแกร่งอย่างไม่ต้องสงสัย ภายใต้การควบคุมที่เพิ่มขึ้นในที่สุดสารตัวใหม่ก็ออกจากถุงน้ำดีและหลอมรวมเข้าสู่กระแสเลือดของเขา อย่างไรก็ตามในขณะที่เขาดูดซึมกระแสเลือด สารตัวใหม่ก็แยกตัวออกจากเลือดได้อย่างสมบูรณ์เหมือนกับขั้วสองขั้วที่ตรงกันข้ามกันของแม่เหล็ก ทั้งสองดูเหมือนขัดแย้งกันและไม่มีทางที่จะผสมรวมกัน เจี้ยนเฉินก็ยังคงไม่ท้อแท้เขาเน้นความแข็งแกร่งของเขาอีกครั้งในการควบคุมสารตัวใหม่เพื่อรวมเข้ากับกระแสเลือด จากนั้นเขาก็ดูจากด้านข้างถ้าสารตัวใหม่แสดงให้เห็นว่ามีการแยกตัวออกมาอีกเล็กน้อย เขาก็จะพุ่งความสนใจไปที่มันแล้วบีบให้มันกลับเข้าสู่กระแสเลือด เมื่อเลือดไหลไปตามเส้นเลือดสารซึ่งเจี้ยนเฉินดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดของเขาก็ถูกดูดกลืนอย่างสมบูรณ์ในที่สุด น่าแปลกที่ส่วนหนึ่งของสารมีสีเขียวรวมกับสีของมัน แต่ในที่สุดก็ถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดและหายไป เมื่อพลังงานจากสารถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด เจี้ยนเฉินรู้สึกว่าเลือดของเขานั้นอ่อนแอลงราวกับว่ามีสิ่งอื่นเกิดขึ้น หลังจากพลังงานส่วนหนึ่งจากสารถูกหลอมรวม เจี้ยนเฉินไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน แต่ถุงน้ำดีที่เขาย่อยสลายไปได้หดตัวลงเล็กน้อย เจี้ยนเฉินรู้ว่าถุงน้ำดีไม่สามารถอยู่รอดในร่างกายของเขาได้นาน ดังนั้นโดยไม่ลังเลเจี้ยนเฉินได้แยกชิ้นส่วนของสารออกจากร่างกายและเริ่มพยายามที่จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดของเขาอีกครั้ง เจี้ยนเฉินได้ลองนับครั้งไม่ถ้วน ในท้ายที่สุดสารสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จในการหลอมรวมเข้าสู่กระแสเลือดของเขาในขณะเดียวกันถุงน้ำดีก็กำลังจะหายไป เมื่อเจี้ยนเฉินรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนในกระแสเลือด เขาจึงถอนหายใจด้วยความโล่งอกหัวใจของเขาเริ่มตื่นเต้นขึ้นรอยยิ้มที่สดใสส่องมาที่ใบหน้าของเขา หมื่นต้านพิษข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าจะมีร่างกายที่ทนทานต่อพิษ เจี้ยนเฉินพูดกับตัวเองจากประสบการณ์ 20 ปีที่ผ่านมา เขารู้ว่าโลกใหม่ที่เขาอยู่นั้นอันตรายยิ่งกว่าเดิม ดังนั้นหมื่นต้านพิษจะนำประโยชน์มากมายมาให้เขา อย่างน้อยที่สุดถ้าเขาจะถูกศัตรูจับตัวไป เขาก็ไม่ต้องกังวลว่าอาหารจะมีพิษ อย่างไรก็ตามในขณะที่เจี้ยนเฉินประสบความสำเร็จในการสร้างหมื่นต้านพิษ มันก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นและไม่ใช่ช่วงที่สมบูรณ์เต็มร้อย ในขณะที่เลือดของเขาหลอมรวมกับสารต้านพิษจากเลือดของอสรพิษทองริ้วเงิน การผสมนี้ยังไม่สมบูรณ์และจะต้องใช้เวลาสักพักก่อนที่มันจะถึงความสมบูรณ์แบบ เมื่อเลือดและสารต่อต้านพิษของเขาถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว มันก็จะไหลเวียนไปทั่วร่างกายของเขาอย่างไม่สิ้นสุดและเปลี่ยนกระดูก เนื้อและอวัยวะภายในร่างกายของเขา ทุกส่วนของร่างกายจะมีความสามารถในการต่อต้านพิษ นี่จะเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ของหมื่นต้านพิษ เจี้ยนเฉินลืมตามองแสงตะวันแรกบนขอบฟ้า ดวงอาทิตย์ที่ลุกเป็นไฟกำลังโผล่ออกมา ซึ่งหมายความว่าเช้าวันใหม่เพิ่งเริ่มขึ้น เจี้ยนเฉินกระโจนออกจากถังที่เต็มไปด้วยเลือด เขาหยิบผ้าเช็ดตัวออกจากเข็มขัดมิติเพื่อทำความสะอาดเลือดก่อนที่จะสวมใส่ชุดใหม่ ช่วงเวลาที่เจียนเฉินใช้ในถังเลือดทำให้เลือดในนั้นลดลงไปเหลือเพียง1/4 แม้แต่กลิ่นเลือดฉุนก่อนหน้านี้ก็จางหายไปและสีของเลือดก็เริ่มเข้มขึ้นเล็กน้อย เจี้ยนเฉินมองไปที่ถังที่อยู่ข้างๆเขาเตะไปที่ภาชนะบรรจุอย่างแน่นหนา ถังพลิกคว่ำและแตกบนพื้นแข็งทำให้เลือดไหลไปบนพื้น ในขณะที่เลือดของอสรพิษทองริ้วเงินนั้นมีค่าอย่างหาที่เปรียบมิได้ เขาก็ได้ดูดซับส่วนที่สำคัญที่สุดไปแล้ว เลือดส่วนที่เหลือนั้นสามารถกล่าวได้ว่ามันกลายเป็นเหมือนน้ำธรรมดาแอและมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อีกต่อไป หลังจากกลับมาที่เมืองเวกอีกครั้ง เจี้ยนเฉินได้เข้าไปในโรงเตี๊ยมและสั่งอาหาร 2-3 จานเพื่อดับความหิว หลังจากไม่ได้กินอาหารมาทั้งวันทั้งคืน ท้องของเจียนเฉินก็หิวโหยมาก ตอนนี้เป็นเวลาที่ยุ่งที่สุดสำหรับโรงเตี๊ยม สภาพแวดล้อมภายในนั้นมีชีวิตชีวามาก ผู้คนที่มาและไปก็เหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันจบสิ้นและโต๊ะอาหารก็ถูกเติมเต็มในพริบตา แม้แต่พนักงานในโรงเตี๊ยมก็ยังวิ่งวนไปมาเพื่อบริการลูกค้าและเสิร์ฟอาหาร น้องชายที่นั่งข้างนอกเต็มหมดแล้วข้าขอนั่งที่นี่กับเจ้าจะได้หรือไม่ อัญประกาศคู่ ตอนที่ 103 กลุ่มทหารรับจ้างอัคนีน้องชายที่นั่งแถวนี้เต็มหมดแล้วข้าขอนั่งข้างๆเจ้าได้หรือไม่ อัญประกาศคู่ในขณะนั้นมีเสียงดังกังวานมาจากด้านหลังของเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินหันหน้าไปดูต้นเสียงเขาเห็นชายวัยกลางคนที่มีรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าเขายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของเจี้ยนเฉินและมองเขาด้วยท่าทางที่มีมารยาท ชายวัยกลางคนดูเหมือนจะมีอายุประมาณ 40 ปีและสวมเสื้อคลุมสีฟ้าอย่างไรก็ตามสำหรับดวงตาที่เฉียบคมของเจี้ยนเฉินเสื้อคลุมนี้ทำจากผ้าเนื้อหยาบและจัดเป็นผ้าราคาถูกเขาไม่มีอะไรโดดเด่นเลยนอกจากผมสีดำสั้นแม้ว่ารอยยิ้มของเขาจะดูจริงใจก็ตาม เจี้ยนเฉินพยักหน้าด้วยรอยยิ้มโรงเตี้ยมอเต็มแล้วข้าคงไม่สามารถนั่งในห้องนี้คนเดียวได้มานั่งด้วยกันเถิด อัญประกาศคู่ขอบใจน้องชายมากชายอีกคนหัวเราะขณะที่เขาป้องมือเข้าด้วยกันจากนั้นเขาก็ดึงเก้าอี้ออกมาแล้วนั่งลง น้องชายข้าขออสุรากาหนึ่งและเนื้อมาที่ดีที่สุดมาสักชิ้น ชายคนนั้นสั่งอาหารได้ขอรับท่านลูกค้าโปรดรอสักครู่เสี่ยวเอ้อตอบกลับเจี้ยนเฉินจ้องชายวัยกลางคนข้างหน้าเขาสักพักก่อนที่จะละสายตาจากเขาและหันกลับมามองอาหารของตัวเอง ชายวัยกลางคนมองเจี้ยนเฉินและหัวเราะเบาๆน้องชายชื่ออะไร เจี้ยนเฉินเขาตอบทั้งที่อาหารเต็มปากดังนั้นคำพูดที่ออกมาจึงเป็นเสียงอู้อี้มาก เจี้ยนเฉินหืมช่างเป็นชื่อที่น่าพอใจชายวัยกลางคนมองเจี้ยนเฉินแล้วถามว่าน้องเจี้ยนเฉินข้าเดาว่าเจ้าก็เป็นทหารรับจ้างด้วยเช่นกัน เขาพยักหน้าถูกต้องแต่เนื่องจากข้าไม่ค่อยแข็งแกร่งข้าจึงเป็นทหารรับจ้างระดับต่ำที่สุด ระดับของทหารรับจ้างสอดคล้องกับความแข็งแกร่งและคะแนนของภารกิจที่ทำทหารรับจ้างระดับต่ำสุดโดยทั่วไปมักเป็นเซียนมือใหม่อย่างไรก็ตามมีผู้บ่มเพาะหลายคนที่ยังไม่รวมตัวกับอาวุธเซียนในหมู่ทหารรับจ้างระดับดีแม้ว่าชายวัยกลางคนจะดูเป็นคนนิสัยดีแต่เจี้ยนเฉินก็ไม่กล้าเปิดเผยความแข็งแกร่งที่แท้จริงกับเขา ชายผู้นั้นหัวเราะโดยไม่มีเจตนาแอบแฝงน้องชายเจ้าคงอายุไม่ถึง20ปีในเมื่อเจ้าประสบความสำเร็จในการรวมพลังเข้ากับอาวุธเซียนศักยภาพของเจ้าน่าจะไร้ขีดจำกัดคำพูดของชายคนนั้นจริงใจหลังจากที่เขาพูดเขาก็ถอนหายใจยาวเมื่อคิดย้อนกลับไปข้ามีอายุ 25 ปีตอนที่ข้าหลอมรวมกับอาวุธเซียนครั้งแรกและตัดผ่านมาจนเป็นเซียนน้องชายเพิ่งจะอายุ 20 ปีและเป็นเซียนแล้วมันช่างน่าทึ่งข้าไม่คิดว่ามันจะไกลเกินไปเจ้าก็จะได้เป็นเซียนปฐพีผู้มีพรสวรรค์อีกคนในอนาคตเมื่อเขาพูดคำว่าเซียนปฐพีใบหน้าของชายคนนั้นดูค่อนข้างคาดหวัง เมื่อได้ยินเช่นนั้นเจี้ยนเฉินกอดไม่ได้ที่จะมองชายวัยกลางคนอีกครั้งในขณะที่เขามีความประทับใจที่ดีกับชายคนนี้มันก็ยังคงไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น การหลอมรวมอาวุธเซียนตอนอายุ 25 ปีอาจกล่าวได้ว่าค่อนข้างปานกลางภายในทวีปเทียนหยวนบุคคลประเภทนี้อย่างมากที่สุดจะถูกจำกัดให้เป็นเซียนระดับสูงและหากไม่มีโอกาสพวกเขาจะไม่สามารถตัดผ่านไปสู่การเป็นเซียนปฐพีได้ ท้ายที่สุดแล้วในช่องว่างระหว่างเซียนระดับสูงและเซียนปฐพีก็มีเกณฑ์ที่ยากมาก มันยากถึงขั้นที่ว่าการหลอมอาวุธเซียนเป็นแสนครั้งยังง่ายกว่า นี่เป็นเพราะการตัดผ่านจากเซียนระดับสูงไปเป็นเซียนปฐพี หากไม่ระวังพวกเขาก็จะต้องเจอกับสิ่งที่ร้ายแรง ในกรณีที่รุนแรงน้อยกว่าพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียการบ่มเพาะจนกลายเป็นคนพิการ ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดพวกเขาจะสูญเสียชีวิตของตัวเองไม่มีวันได้หวนกลับมา เกณฑ์ที่แยกระหว่างเซียนปฐพีกับเซียนระดับสูงคือการที่คนหนึ่งต้องเลือกระหว่างความเป็นกับความตาย มีคนจำนวนมากที่มีความสามารถระดับปานกลางที่กลายเป็นเซียนระดับสูงแต่ไม่สามารถตัดผ่านเพื่อเป็นเซียนปฐพีได้ อีกหลายคนถึงกับเสียชีวิตเพราะพยายามที่จะตัดผ่าน อัตราความสำเร็จขององค์การตัดผ่านเป็นเซียนปฐพีนั้นมีเพียงหนึ่งส่วนเท่านั้น เจี้ยนเฉินรู้อยู่ก่อนแล้วเกี่ยวกับข้อมูลนี้ ไม่ว่าจะเป็นจากหอหนังสือของสำนักคากัตหรือหอหนังสือของคฤหาสน์เจียงหยาง เขาก็ได้อ่านรายละเอียดทั้งหมด น้องชายข้าคิดว่าเจ้ายังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้างเลย ชายวัยกลางคนยิ้มพลางถามเจี้ยนเฉิน เมื่อได้ยินสิ่งนี้หัวใจของเจี้ยนเฉินก็พุ่งสูงขึ้นเมื่อเขารู้ว่าชายคนนั้นกำลังจะเอ่ยอะไร แต่เขาพยักหน้าตอบถูกต้องแล้ว อัญญประกาศคู่ น้องชายทำไมเจ้าไม่เข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีของข้าล่ะ แม้ว่าจำนวนคนในกลุ่มของเราจะไม่มากนัก แต่ทหารรับจ้างในกลุ่มก็ค่อนข้างมีนิสัยดีและเป็นมิตร เขาพูดอย่างกระตือรือร้น เจี้ยนเฉินเงียบเมื่อฟังชายคนนั้น เขาไม่เคยคิดที่จะเข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้างมาก่อนเนื่องจากในความคิดของเขาการเข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้างเป็นเพียงภาระที่จะจำกัดอิสระของเขา มันจะทำให้อัตราการฝึกฝนของเขาหยุดนิ่งเนื่องจากหนทางเดียวที่เขาสามารถฝึกฝนได้อย่างรวดเร็วก็คือการใช้แกนอสูร แกนอสูรนั้นจำเป็นอย่างยิ่งและปริมาณที่ต้องการก็มหาศาลเช่นกัน ถ้าเขาจะเข้าไปในเทือกเขาสัตว์อสูรด้วยตัวเอง กำไรที่เขาได้รับจะเป็นของเขาเอง แอละมันก็จะเพียงพอกับอัตราการใช้ อย่างไรก็ตามหากเขาเข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้าง มันจะเป็นการง่ายยกว่าที่จะฆ่าสัตว์อสูรโดยเสียค่าใช้จ่ายในการแบ่งจำนวนแกนอสูรกับทั้งกลุ่มซึ่งจะเป็นปัญหาได้ง่าย ถ้าเจี้ยนเฉินเข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้าง เขาต้องไปหาสัตว์อสูรคนเดียวมิฉะนั้นเขาต้องแบ่งแกนอสูรให้กับคนอื่นเช่นกัน เมื่อเห็นเจี้ยนเฉินนิ่งเงียบไป ชายวัยกลางคนก็ไม่ยอมแพ้น้องเจี้ยนเฉินกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีของข้าเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆที่ไม่จำกัดให้ต้องทำร่วมกันกฎและข้อจำกัดต่างๆที่ทำให้หัวอยากจะระเบิดกลุ่มของเราไม่เป็นเช่นนั้นการเข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้างของข้าเป็นเพียงการช่วยให้กลุ่มมีวิธีที่ง่ายขึ้นในการหารายได้เจ้าต้องรู้ว่าเทือกเขาสัตว์อสูรนั้นเป็นหนทางที่สร้างผลกำไรจากการหาเงินและแกนอสูรจะถูกขายในราคาสูงในขณะเดียวกันก็ช่วยให้เราฝึกฝนพลังเซียนซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง แกนอสูรเพียงส่วนหนึ่งสามารถขายได้ในราคาสูงให้กับโรงเตี๊ยม เมื่อจำนวนของคนในกลุ่มเพิ่มขึ้น ความแข็งแกร่งของเราก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน แม้ว่าเราจะเจอสัตว์อสูรระดับสูง เราก็สามารถฆ่ามันได้คิดดูดีดูดี หากเราสามารถฆ่าสัตว์อสูรระดับสูงได้ ลองจินตนาการว่าพวกเราจะได้กำไรมากเพียงใด ข้าเดิมพันได้เลยว่าเจ้าก็ต้องแอบคำนวณมันในใจ ชายคนนั้นหยุดหายใจครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดต่อไปว่า ถ้าเจ้าตัวคนเดียวแม้ว่าเจ้าจะสามารถจัดการกับสัตว์อสูรระดับต่ำได้หลายตัวก็ตาม ข้ามั่นใจว่ามันคงไม่ใช่เงินจำนวนมากแน่นอน แม้ว่าเจ้าจะใช้พลังงานจำนวนมากไปฆ่ามัน แต่จำนวนเงินที่ได้รับจะไม่คุ้มกับค่ารักษา และถ้าเจ้าเจอการซุ่มโจมตีจากสัตว์อสูรระดับสูง 2-3 ตัวเจ้าคิดว่าคนเดียวว่าจะสามารถหนีจากสัตว์อสูรระดับสูงหลายสิบตัวได้เร็วแค่ไหน สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้แน่นอนและในท้ายที่สุดคนคนนั้นก็จะเอาชีวิตของเขาไปทิ้งเสียเปล่าๆ เมื่อเห็นว่าเจี้ยนเฉินยังคงนิ่งเงียบอยู่ ชายคนนั้นก็ลองอีกครั้ง น้องเจี้ยนเฉินหากเกี่ยวข้องกับเรื่องขององค์การแบ่งผลประโยชน์เจ้าไม่ต้องกังวล ในขณะที่กลุ่มทหารรับจ้างอัคนีของเราเพิ่งก่อตั้งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา พี่น้องในกลุ่มของเราเห็นมิตรภาพสำคัญกว่าเงินทอง ในกรณีที่กลุ่มของเรามีผลกำไรไม่ว่าเจ้าจะทำงานหนักหรือไม่ก็ตาม กลุ่มจะไม่ปฏิบัติต่อเจ้าอย่างอยุติธรรม